แฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสด
มาโอเค
อีกรอบนึงที่ก็ใส่แซลมอน
เอาละ
โอ้โหตอนนี้คุยกับเขาร้านใหม่เขาใหญ่โตนะเช่าเรือนไทยอยู่สวยงามคนเต็ม
ครับ
อืม
เลย
ตรงไหนอะตัวเอง
ซอยมิสทีนครับ
ซอยมิสทีนรามคำแหง
รามคำแหงฮะรามคำแหง
เออ
ไปเช่าร้านเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เช่าบ้านครับเมื่อก่อนเขาเป็นโฮมสเตย์ครับพี่เราไปเช่ามา
ค่ะ
renovate ใหม่
แล้วก็
เป็น
เป็นร้าน
ทำเป็นร้านของเรา
เรือนไทย
เรือนไทยเลย
เลย
ใช่เป็นเรือนไทยครับ 100ที่นั่งนะฮะ
สวยงามเลย
โอ้โ
โอ้โห
คนเต็มไหม
ห
เต็มทุกวัน
เต็ม
นี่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 รูป
เต็มทุกนี่สวยสวยอุ้ยร้านสวย
ใช่ฮะ
โอ้ผู้ว่ากทมก็ไปมาแล้ว
ร้านสวยคุณชาชาก็ไปด้วย โอ้เก่งนะ
ดูดิอ๋อ
มีตู้สล็อตมาที่ร้าน
มีไม่มี
อ๋อพักก่อนค่ะหนู
ตอน นี้กับ
พิซซ่าอะไรของคุณเด็ดสุด
จะเป็นหน้า
กะเพราเหรอ
กะเพราเนื้อ
เนี่ยแม่
แล้วก็เห็ด black truffle เนี่ยอุ่นให้พี่มดดำอยู่
black truffle พี่มดดำ
เห็ด black truffle ครับผม
คือความพิเศษของพิซซ่าคุณอยู่ตรงไหน
ทาน black truffle
คือเป็นความเป็น homemade ครับใช่
แป้ง
แป้งที่เราหมักเอง
แป้ง เราหมักเองแล้วก็ส่วนผสมซอสทุกอย่างหน้าทุกอย่างเราทำเองหมดเลยครับ
มันจะบางกรอบหรือว่า
ตัวนี้จะเป็นสูตรบางนุ่มครับที่เอามา
บางและนุ่มด้วยนะไม่ใช่
บางนุ่ม
ใช่บางนุ่ม
บางและกรอบด้วย
ฮะ
ครับผม
เท่านั้นหน้าของคุณเนี่ยเด็ดๆโอเคมันก็มีฮาวายเอียนมีเห็ดมีกะเพราเนื้อ
นี่ก็ว่าเนี่ยซี
ตรงนั้นเป็นอะไรคะ
เปปเปอโรนีซี
ฟู้ด
ซี
ซีฟู้ด
ฟู้ด
ฟู้ด
เปปเปอโรนีครับผมแล้วก็
แล้วก็มีอาหารไทยด้วยบุโกะเห็นค่ะ
อาหารไทยครับอันนี้เป็นแกงปูใบชะพูอันนี้เป็นอาหารเม็กซิกันเป็นนาโชเนื้อ
อ่า นาโชเนื้อ
อันนี้เป็นยำสมุนไพรโบราณซุปเห็ดทรัฟเฟิลข้าวซอยแล้ว
ค่ะ
เนื้อ
ก็ข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่ก็มีครับ
โอ้ อ
แล้วก็มีแกืงส้มสูตรแม่
ม
คืออาหาร
เชฟ
ก็คือมีครบเลยแหละอาหารไทยก็มีให้ทานด้วย
ไทยสี่ภาค แล้วก็มีอิตาเลียนก็มีพิซซ่าก็มี
ใช่ครับ
แล้วไอการทำอาหารในประเทศไทยกับทำอาหารที่ออสเตรเลียมันแตกต่างไง
อืม ต่างกันไหม
ต่างกันต่างกันเยอะเลยพี่
ยังไงคะ
เรื่องรสชาติด้วยฮะรสชาติของเราต้องจัดจ้านที่นู่นเขาจะแบบกลางๆหน่อย
ถูก ฮะ เชื่อไหมเมนูที่คนไปแล้วต้องกินหมดเลยเนี่ยนาโช
ครับ
อืม
ใช่ครับ
มีทั้งเนื้อและไก่
ตอนนี้จะมีเป็นเนื้อครับเป็นเนื้ออย่างเดียวครับ
อย่างเดียวเลย เอาแล้วคนไม่กินเนื้อเลยอีบ้า
ก็
ก็กินไก่ไงก็ไม่มีไก่
ต้อง
ไม่มีไก่ตามเนื้ออย่างเดียว
ก็ไม่ต้องกินก็กินอย่างอื่น
เมนูอื่นก่อนไง
อันนี้เขาบอกว่าเป็นทีเด็ดของร้านนี้เลย
ใช่ครับผม
กับอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกทีเด็ดจริงๆเนี่ยก็คือซุปเห็ดทัฟเฟิล
เห็ด black truffle
อ๋
อ่ะแม่ลองชิมดู
ครับผม
เดี๋ยวเอากลับบ้านเลยได้ไหมคะ
อ
ได้ค่ะได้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 ค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยบุโกะจะไม่ได้กินกลางคืน
บุโกะต้องกินกลางคืนตอนนี้เขา
เออห้ามื้อ
เพราะตัวมึงผอมแล้ว
กินห้ามื้อ
แต่ห้ามื้อห้ามื้อกินได้ค่ะ
มึงผอมแล้ว
กิน
แม่ตอนนี้
อ๋อ
ได้
อืม
นะคะอย่างที่บอกซุปเห็ดทัฟเฟิลความพิเศษที่มันแตกต่างที่อื่นยังไง
คือเราใช้วัตถุดิบที่แบบเราไม่กักทัฟเฟิลเลยครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เราเป็นสูตรที่เราทำเองทุกขั้นตอนด้วยคิดค้นเองใช่
คิดค้นเองว่าอย่างนั้นเถอะอืม
ให้เยอะด้วยให้เสิร์ฟเวลาเสิร์ฟ portion นั้นเลยปะเนี่ย
เขาพูดว่าไงรู้ไหมในประเทศไทยถ้าใครบอกว่าเป็น ชอบซุปชอบอะไรจะต้องมาลองสักครั้งในชีวิต
ทรัฟเฟิลของร้าน
อืม
ทรัฟเฟิลของร้านเนี้ยเพราะอะไรป่ะเขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากออสเตรเลียไอการทำซุปยังไงให้
เชฟยิสอันนี้
มันละมุนน่ะเนาะใช่ไหม
ถ้าอร่อยอ่ะ ต้องหยอดไปทำไปไหมหรืออะไรไหมเออ
แล้วอีกอันนึงที่คนก็พูดถึงคือพิซซ่าแซลมอนแบบนี้มีป่ะ
ไหน
มีครับเดี๋ยวกำลังจะ
นี่
นี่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 
นี่กำลังจะอบ
อบให้อยู่ฮะ
เออพิซซ่า
ให้
เดี๋ยวเราจะ
แซลมอน
ความพิซซ่าแซลมอนของคุณเนี่ยแตกต่างที่อื่นยังไง
เดี๋ยวเราทำ
ค่ะ
ก็คือเราใช้แซลมอนลมควันที่เป็นแซลมอนนอร์เวย์นะฮะตัวนี้
อยากชิมอันเนี้ย
อ๋อ
ครับผม
อ่าฮะ ก็คือเราอบพิซซ่าให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อย
ก็คือ
อบให้พิซซ่าเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวอบพิซซ่าให้เรียบร้อยเดี๋ยวเอาทัฟเฟิลให้
โปะหน้าด้วยแซลมอน อ่า
อืม
พี่มดดำชิม
อันนี้น่าจะได้แล้วล่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะนะ
อ่า
เอออะไรอบ20 นาทีด้วยใช่ไหมกว่าจะได้กินเนี่ย
เอาไม่ถึงฮะอันนี้
เครื่องนี้ 20 นาทีค่ะ
เวลารายการไม่มีเวลาถึงนะ
อุ่นอุ่นเฉยๆฮะไม่ถึงไม่ถึง
ฝากร้านก่อนดีกว่า
อืม
ฝากร้านก่อนดีกว่าเนาะบุ๊กโกะ
อร่อยอ่ะ
ได้ครับ
ฝากร้านหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ก็ร้านเชฟยิสนะครับอยู่ที่ราชพัฒนา 15 แยก 2 นะครับผมก็เข้าไปในซอยมิตรทีนนะฮะ
ค่ะ ฮะ
ก็ search ใน Google Map ก็ได้ครับว่าร้านเชฟยิสนะครับ
ครับ
ศูนย์เบอร์ติดต่อนะครับ 0616532655 นะครับเรามีอาหารทั้งเป็นอิตาเลียนเม็กซิกันแล้วก็
ครับ
มีอาหารไทย 4 ภาคด้วยนะฮะหรือว่าจะมีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเป็นพิซซ่าลอฟบอยนะครับ
อือฮึ
อ่า
อยู่พระยาสุเรนตรงข้ามพระยาสุเรน41 นะครับผม
ครับ
ครับผมก็จะมีเป็นอาหารอิตาเลียนแล้วก็อาหารสไตล์เม็กซิกันนะฮะ
อืม
อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่กระบี่นะครับ
อ่าต้องมี
โอ้เยอะเว้ย
ครับผม
ตังค์เท่าไหร่ถึงไปกินร้านคุณได้ในยดูน่าจะแพงนะเนี่ย
โอ้กำเงินเท่าไหร่ดี
เออ
เออ
อ่ะ
โอ้ยพี่
พิซซ่าถาดเท่าไหร่เนี่ย
หลักร้อยฮะ
หลักร้อยกี่ร้อย
900
ไม่ใช่เริ่มต้นประมาณ200ครับพี่200 กว่าบาท
อ๋อโอเคก็ไม่ได้แพง
ครับผม
แล้วพิซซ่าถาดเท่าไหร่400กว่าบาท
มากนะ ไม่ถึงหรอก
แพงสุดไม่ถึงฮะของผมแพงสุดผมขายอยู่ประมาณอันนี้ประมาณ300
ไม่ถึงหรอก
300กว่าบาท
เออ
259
200อ๋อ
259ก็
259
200 โอ้ไม่
ทานได้แล
259
แพง้
ว
เอาจริงนะ
ไม่
ใช่
พิซซ่าถาดถึงก็ยัดกันไม่ไหวแล้วล่ะ
แพง เออไม่แพงไม่แพง
ใช่ครับ
259บาทเราไปกินอย่างอื่นกันเนี่ยอย่างนาโชเท่าไหร่
ไม่แพง ครับผม
นายโชตัวนี้159 บาท
อ๋อ
เฮ้ยไม่
ครับผม
ราคาดีนะนา
แพงโอเค
ถูกราคาด
โชเนื้อด้วีย
ร้านเปิดปิดกี่โมง
ครับผม เปิด 11 โมงครับปิด 3 ทุ่มครับ
มีวันหยุดไหม
ไม่หยุดพี่ขายทุกวันเลย
เปิดทุกวันเพราะค่าเช่ามันแพงเนอะ
ต้องโทรไป booking ล่วงหน้าไหมเผื่อคนเต็ม
ใช่ชอบแพง ก็ถ้าเป็นวันหยุดนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเป็นวันหยุดราชการแนะนำเป็น booking ไว้ก่อนนะครับ
อื
ครับผมโทร
ม
นะ
ตามเบอร์นี้เลยนะฮะเข้าไป
ครับผม
Facebook ก็ได้นะครับเชฟยีสนะครับหรือไลน์ add นั่นเลยเชฟยีสมี at นำหน้านะครับผม
เนาะ ขอบคุณมากๆนะ
ครับผม
ขอบคุณ
ที่แวะ
ขอบคุณมาก
มากครับเชฟ
เวียนมา
นะครับครับผม
ยีสครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
โหฝ่าฟัน
ขอบคุณมากเลย
ครับขอบคุณครับไม่ได้พูด
อะไรมาเยอะนะชีวิตเชฟเนาะ
ครับผม
เลยเราอะ
ตอนนี้ไม่มีนะฮะการพนัน
มายืนเป็น
ไม่มีการพนันแล้วมีแต่ทำของกินอร่อยๆนะเชฟ
ไม่มีนะ
เออ
เพราะว่าเราก็
เนาะ
สัตว์ ตอนนี้เราก็ยึดมั่นหลักศาสนาด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
พนันด้วยฝีมือการทำอาหารของเราเนี่ยให้ลองมากินกันดูว่า
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่
อร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับโอเคใครบ้างก็ไป
ครับผม
ค่ะนะใครมีโอกาสห่อกลับบ้านเนาะกินไม่ไหวแล้วกลางคืน น้ำหนักขึ้นมาแบบตกใจมาก
โอเค
เอาละไปแล้วฮะสวัสดีฮะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เชฟ
แฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสด